สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการจี้เส้นคอนเสิร์ตนะครับ ขึ้นต้นอย่างนี้ก็จะต้องรู้ว่าเป็นของ เอส ที Video
แน่นอนเลย
ครับวันนี้เราทำการบันทึกเทปนะฮะวันที่เราบันทึกเทปนี่คือวันพุธทุกๆวันพุธที่เมอร์รี่คิงรังสิตนะครับก็จะมีตลกหลายคณะนะครับหมุนสลับสับเปลี่ยนกันมาให้ความสำราญอย่างวันนี้คุณหนุ่มเชิญยิ้ม
ครับ
เป็น
พร้อมแล้ว
เตรียมพร้อมเลยฮะ
พร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว
บนเวทีนะฮะ
ลูกน้องก็รอกันบนเวทีแล้ว
ฮะลูกน้องเราบนเวทีแล้วเอ่อ
ผมผมกำลังต้องมารอหน่อยฮะตอนนี้ต้องรอหน่อยเพราะพอออกอ่าพออัดเทปจี้เส้นคอนเสิร์ตอะไรผมต้องรอทุกทีถ้าไม่รอผมไม่ออก
นี่
นะ
ครับก็เป็นตลกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดอีกคณะหนึ่งของ เอส ที Video คุณหนุ่มเชิญยิ้ม
ครับ
แล้วก็เราตะกี้พูดค้างว่าเราบันทึกไว้ที่ทุกๆครั้งเนี่ยที่เมอริคิงรังสิต
วันพุธ
ฮะวันพุธนะฮะอยู่ต่างจังหวัดจะเข้ามากรุงเทพมาเที่ยวอะไรมีเวลาแวะมาบ่ายสองโมง
ครับ
เราอัดกันที่นี่นะครับเมอริคิงรังสิตชั้นเก้านะครับก็ได้รับความสนุกสนานกันมากมายเลยทีเดียวนี่ก็มารอหลั่งไหลกันเข้ามาแต่คุณหนุ่มวันนี้เตรียมอะไรมาบ้างฮะ
เตรียมโอ้โหมันแน่นอนครับเดี๋ยวมันแน่นอนติดตามชมกันแล้วกันมันมัน
มันครับพบกันบนเวทีอีกสักครู่ครับ
ครับผมขึ้นบนเวทีก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็พบกันอีกแล้วกับพวกเราสีหนุ่มเชิญยิ้ม
ฮะ
ชุดนี้รู้สึกว่าจะเป็นชุดที่
เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
เออเออเออจำไม่ได้แล้วไม่รู้เท่าไหร่นะ
อ้าวแล้วจะนับทำไมอ่ะ
อ้าว
ไม่รู้กี่สิบชุดแล้วกับพวกเราสีหนุ่มเชิญยิ้ม
ฮะสิบ
จี้เส้นคอนเสิร์ต เอส ที Video
โอ้โหแน่นอนมาก
ฮะเมอร์รี่คิงรังสิต
นี่วันนี้เรามาถ่ายที่นี่
ฮะไปทุกที่ที่ไหนที่มีเมอร์รี่คิงเราก็จะไปกันที่นั่นเลย
เรา ฮะเราก็จะไปกันทั่วๆมีหลายสาขานะฮะ
เมอร์รี่คิงนี่มีอยู่หลายสาขานะ ฮะรังสิตนี่รู้สึกจะเป็นสาขาใหม่
ฮะ
สาขาเก่าๆก็อยู่แถวนู่นนะลาดพร้าว
เออลาด
แถว
วังบุรพา
วังบุรพา
ปิ่นเกล้าก็มี
สะพานควาย
สะพานไฟ
ปิ่นเกล้าขาควายไม่ใช่ไฟ
ไฟแล้ววงเวียนใหญ่
วงเวียนใหญ่
<laughs> โน่นโอ้ยมีหลายที่อ่ะแบบ
มีหลายๆสาขาอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปกันที่นั่นกันแล้วกัน
ฮะ ไปเหอะเดินซื้อของกันโอแบบ
ทุกที่เหมือนกันหมดนะฮะขายแพงเหมือนกันทุกที่
เอ้ย
เราจะไม่มีของถูกเลยนะครับฮะ
เอ้ย ขายแพงได้ยังไงเมื่อกี้ฉันไปเดินดูแล้วซื้อไม่ได้สักตัว
ทำไมวะ
ตังค์ไม่พอ
บอก
ไม่แพงไม่แพงที่นี่เขาขายไม่แพง
รา ราคาก็ขายราคาปกติที่อื่นเขาขายไงเราก็ขายงาน
ขายอย่างนั้นแหละ
ก็ขอให้ท่านมีความสุขกันมากๆเลย
ฮะมีความสุขกันนะ
ฮะความความทุกข์ดีกว่ามั้ง
อืม ฮะความสุข
ความทุกข์อะทุกข์อะ
ทุกข์ทำไมเล่า
ทุกข์อะ
จะไปทุกข์ทำไม
สุขพ่อกู
แต่สุขตายแล้วปล่อยแกเหอะพูดไปเหอะก็ใกล้ตรุษแบบตรุษจีนก็เพิ่งผ่านหมาดๆเลยยัง
รู้สึกว่าเมืองไทยแล้วนี่เทศกาลจะบ่อยมาก
เทศกาลเยอะนู่นเลย
ปีใหม่ไม่กี่วันแล้วก็มาตรุษจีนอีกแล้วพอตรุษจีนแล้วก็อะไรอีกอะ
ตรุษจีนแล้ว ตรุษลาวไง
ตัว มีมีตรุษลาวอะ
เอ้าตรุษจีนมีทำไมตรุษลาวจะไม่มีล่ะ
มีเหรอ
มี
อะไรตรุษจีนกับตรุษลาวนี่ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนผิดกันเยอะ
แล้วตรุษจีนนี่เป็นไงฮะ
ตรุษจีนนี่จะขาวฮะ เนียน
แล้วตรุษลาวล่ะฮะ
ตูดลาวนี่จะดำมีตุ่มนิดหน่อยดูไหม
ไม่ใช่ตูดเขาหมายถึงตรุษ
อ๋อเทศกาลตรุษจีน
อะตรุษจีนตรุษจีนอีกไม่กี่วันก็ถึงวันวาเลนไทน์
วันแห่งความรัก
วันแห่งความรักวันแห่งความรักนี่ก็เขาแจกอะไรแจกหำกันใช่ไหม
แจกเอ้ย ดอกกุหลาบ
ก็หำแต่ดอกกุหลาบนี่คำเดียวกันนะ
ฮะ
อ่ะมันเป็นภาษาอิตาลีนะ
ภาษาอิตาลี
ฮะ H U A หอสระอำหำเนี่ย
เออนะโอ้โห สะกดง่ายนะ
อ่ะพอถึงวันวาเลนไทน์ก็จะเดินแจกหำกันลุ่มทั่วหมู่บ้านเลย
เฮ้ยเดี๋ยววันวาเลนไทน์เราก็เอาหำไปแจกน้องมันไหม
ไป
ไปไปด้วยกัน
ไม่ทันแล้วกูแจกก่อนมึงแล้วแน่
เฮ้ยไอ้บ้าน้องมึงนะ
แจกน้องเอง
คนบ้าบอ
แหมจริงเลย
เออ
เอ๊ะพูดอย่างนี้สำเนียงอย่างนี้ขอโทษนะคือแบบไม่ไม่ได้ดูถูกกันนะไม่ได้ว่าอะไรนักหนาคือแบบข้องใจอ่ะ
ข้องใจอะไรอ่ะ
คนลาวป่ะถามจริง
ฮะ อะไรนะ คุณ คุณพูดอะไรกับผมนี่ผมงงไปหมด ฮะ
คนลาวไหมเนี่ย ตัวแกเนี่ย
ถาม
ลาวอ่ะ
ดูมันถามกูสิ
เอ้า
ดูมันถามนี่
มันก็ถามถูกนั่นแหละ
เนี่ยแต่งตัวแบบนี้ลาวเหรอฮะเนี่ยแบบนี้ลาวเหรอ
มันยี่ห้อมันบอกนะนุ่งกางเกงลาวด้วย
ลาย
มันลายจิ้งจกนะกางเกง
ลายดำโอ้ถามกวนส้นตีนหาว่าลาวหรือเปล่า
มึงลาวไหม
โอ้ไม่ใช่ลาวไม่ใช่ลาว
แล้วเป็นคนที่ไหนเนี่ยไม่ใช่ลาว
ขอนแก่นฮะ
คน
ขอนแก่นนี่แหละตัวใช่เลยแหละ
ไม่ใช่ลาว
ใช
คือ่ว่าบ้านอยู่ใกล้ลาว
มันยังไงไม่เข้าใจ
บ้านอยู่ใกล้ลาวไปเกิดใกล้ลาวมันก็มันก็ไม่ใช่ลาวอะนะ
เลย หน้าเหมือนลาวเลย
มันก็มีส่วนคล้ายเพราะว่าเราไปกินอาหารตลาดเดียวกับลาว
ยาย
อะไรนะ
ฮะกินอาหารตลาดเดียวกับลาว
กินอาหารตลาดเดียวกันแล้วหน้าเหมือนกัน
หน้าเหมือนกันฮะ
ไอ้เฮียลูกนี่กูไปแดกอาหารตลาดเดียวกับสรพงษ์เลยเนี่ย
ตรงหน้าเหมือนสรพงษ์ใช่ไหม
กินอาหารตลาดเดียวกันเออ
เออ
มันมีส่วนคล้าย
เออมันก็แปลกดีเหมือนกันนะ
แปลกดี ไม่
ปกติเลยดั้งเดิมเลย
ไม่ใช่ลาว
ภูมิลำเนาเป็นคนที่ไหน
นี่นะโคตรเง่าสักราชผมผมจะเล่าให้ฟัง
มีชีวประวัติหรือเปล่าเนี่ย
มีชีวประวัติเขียนไว้ว่าเมื่อสมัยราชวงศ์ฮั่นถูกชาวเมนจูยกทัพมาตีเมืองหยางโจว
หนังจีนแล้ว
ม้วนไหนวะน่ะ
ก็จะเล่าให้ฟังไง
มันยังไงมึง
คือว่าโคตรเง่าสักราชผมก่อร่างสร้างตัวขึ้นตอนสมัยนั้นยุคนั้น
อ๋อเกิดยุคนั้นพอดีเลย
ก่อร่างสร้างตัวขึ้นที่เมืองละโว
เมืองละโวลพบุรีเนี่ย
ลพบุรีนี่เอง
เอ๊ะไทยแท้
ไทยแท้เลย
อยู่ลพบุรีอ่ะ
ลพบุรีลพบุรี
มึงมึงเคยกินโต๊ะจีนไหม
ลิงละ
กูไม่ใช่ลิงนะไอ้ไอ้ไฟ
อ๋อไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ
คือว่านู่นอยู่ลำนาลายนู่นนู่น
อ๋อแถวลำนาลาย
เออแถวลำลำไรข้าวโพด
มาไม่ถึง
นี่โคตรเง่าสักราชอยู่แถวนั้นเลยนะก่อร่างสร้างตัวเลยแล้วก็ย้ายไปอยู่ขอนแก่นสองร้อยห้าสิบปีมาแล้ว
เออ แล้วพ่อแม่เกิดที่ไหน
ขอนแก่นนั่นแหละ
แล้วตัวแก
ฉันก็เกิดขอนแก่นเหมือนกัน
ก็ตอนลาวเลยสิ
ไม่ใช่ลาวคือเขาโคตรเง่าสักราชย้ายไปอยู่ใกล้ลาวอ่ะผมยังแค้นใจโคตรเง่าผมทำไมต้องไปย้ายไปอยู่ขอนแก่นผมงงเหลือเกิน
จริง
ผมทำไมเขาถึงต้องย้ายไปอยู่ที่นั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่จริงเหรอ
ไม่ใช่ลาวไม่ใช่ลาวคือเกิดใกล้ลาวแบบไปโดนสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยมัน
อ๋อ
เอ๊ะ
ก็
ใช่ใช่ใช่
เออ
อย่างพวกสำเนียงทางภาคอีสานเนี่ยพูดเป็นไหม
โอ้โห no no no
โอ้
พูดฝรั่งเป็นด้วย
ไอ ภาษาอีสานผมพูดไม่ถนัดนะแต่ก็ได้นิดๆหน่อยๆจำๆเข้ามา
ไม่ทัน โอ้ลักษณะแบบว่าอยู่ใกล้กัน
จำ อยู่ใกล้ลาวลาวเขา
ฟังเขาพูดแล้วก็จำมา
จำจำมานิดๆหน่อยๆรู้สึกจะเป็นจิ้งจกนะ
ไอ้อย่างขี้เกียจนี่แหละฮะ
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ผมก็ไม่มั่นใจเพราะผมไม่ใช่ลาวใช่ไหม
ขนาดไม่มั่นใจนะน่ะ
ไม่มั่นใจ
ใช่หรือเปล่า
รู้สึกจะใช่อะมั้ง
แล้วไอ้ขี้กระปอมล่ะ
รู้สึกจะเป็นกิ้งก่านะ ผมก็ยืนยันไม่ได้ว่าใช่หรือไม่ใช่เพราะผมไม่ใช่ลาวใช่ไหมก็จำจำเข้ามาเนี่ยแต่
เออ
ใช่ไม่ใช่จะว่ากันนะ
แล้วไอ้ขี้คันคากอะฮะ
อันนี้รู้สึกจะเป็นคังคกนะ ไม่มั่นใจเท่าไหร่ก็คงไม่
เอ๊ะแต่แต่เก่งนะนี่จำได้เยอะขนาดนี้นะเนี่ย
ก็แหมผมอยู่กับลาวมาตั้งแต่ตัวนิดๆเลยอ่ะ
เลอ
ตัวเล็กๆเลยอยู่กับลาวมา
เออไม่น่าแหละรู้ภาษาด้วย
อ่าก็พอรู้จำจ
ภาษาอีสานนี่รู้หลายคำแสดงว่าจำเก่ง
จำเข้ามาทั้งนั้นแหละ
เอ๊ะไอไอมาน้ำ
ฮะ
มายืนตรงนี้นี่มายืนใกล้ๆนะมายืน
มันนี่มือมือมืออยู่นี่มือมือ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องดึงไปมากหรอก แค่นี้ก็เยอะ
เอ๊ะเมียแกเป็นคนที่ไหน
เมียเป็นคนอีสานเลย
คนอีสาน
เออ
แกก็ต้องรู้สำเนียงอีสานบ้างแหละ
มันพูดทุกวันว่าวกันทุกวัน
ว่าวว่าวพูดทุกวัน
อืม อืม เออ
เอ๊ะไอ้น้อยหนานี่มันเรียกอะไรนะน้อยหนา
น้อยนาอา
อ๋อรู้สึกจะเป็นบักเขียบนะฮะ
น้อย
บักเขียบบักใช่สงสัยจะใช่นะเพราะผมจำเข้ามา
มันเจอสิ่งแวดล้อมเยอะในเนี่ยนะ
อ่า
เป็นคนที่
จริง
มีความจำดีเลื่อนจริงเลย
ฮะจำเข้ามา
ไอ้อย่างเพลงหมอลำนี่ร้องได้ไหม
โอ้โหนี่ไม่ค่อยชอบแต่ส่วนมากผมจะหนักไปทางสตริงนะฮะ หมอลำนี่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็พอร้องได้นิดๆหน่อยๆจำๆเข้ามาคือคนลาวแถวบ้านเขาเปิดเราก็กรอกหูเราก็พอ
เนี่ยเมื่อเช้านะก่อนจะมาเมอรี่คิงเนี่ยนะฉันเปิดวิทยุที่บ้านฟังนะมันเจอพอดีแล้วมันร้องเพราะเลยไม่รู้มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้
เพลงอะไรเฉิน
มันร้องยังไง
มันร้องให้ฟังนะ
อ่า
หอมดอกผักขะแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าออกหวนหวน
เกียดคอเกียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวน เมตำลอยปันปวน
ฝนตกมาอีสาน
อย่างอย่างนี้อย่างนี้ใช่ป่ะใช่ใช่ไหม ฮะ
ใช่เลยแหละ
เออแบบนี้ใช่ไหม
เออเพลงนั้นใครร้องวะ
กูรู้กูรู้เพลงนี้กูรู้
เพลงใครร้อง
เพลงใหม่ของปานามาไง
ปานามาพ่อมึง
ใคร
เทพพรเพชรอุบล
มันรู้ไปถึงกึ๋นมันเลยนั่นน่ะ
ฮะ
ทำไมรู้ล่ะ
ก็แหมกับคนลาวเขาเปิดสถานีลาวแถวนั้นเขาผมก็ฟังบ่อยผมก็พอรู้มั่งแต่จำจำเข้ามานั่นแหละ
จำมานิดๆหน่อยๆ
นั่นแหละ
ก็แบบแต่ใจจริงแล้วไม่ค่อยชอบเลย
โอ้ไม่เคยชอบเลย
ชอบสตริงอย่างเดียว
สติงนี่คลั่งไคล้มากเลย
เหรอหมอลำนี่ก็ไม่ค่อยรู้จักทีท่า
ฮะ ไม่ค่อยรู้จักติ๊กนี่
เอ้ยคนคนนี้มึงจะรู้จักว่าวะเนี่ย
คนไหน
ไม่ไม่รู้จำชื่อไม่ได้เหมือนกันแต่จำเนื้อเพลงไม่ได้นะ
สติงก็รู้หมดอ่ะ
แต่งกับเขาเถิดน้องคู่ครองที่สมกันพ่อแม่เจ้าคงไม่มัน
อยากให้ลูกนั้นได้คนดี พี่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่ไม่คู่ควรน้องนาง ขอ ไปตามทาง ชีวิตคนข้างถนน สมกับแม่น้องดา ว่าไอ้เศษเดินคน
เตรียมเถิดลาวันวิวาห์กินดอก
ของน้องรออยู่พี่สู่เขาบ่
ทำไม
ไม่ยอมรับจริงๆมึง
อะไรอ่ะ อะไรกันเนี่ยฮะ
ยังจะมาถามอะไรเดี๋ยวปัดชะออนดีไหมเนี่ย
ทะเลาะอะไรกันล่ะลูก
ทะเลาะอะไรมันมันจะยัดเยียดให้ผมเป็นลาวดูสิ
เออ
ขนาดมันบอกว่าไม่ใช่นะเพลงหมอลำแม่งได้หมดทุกเพลงเลย
ก็เขาไม่ใช่ลาวแล้วไปยัดเยียดเขาได้ยังไง
มันต้องใช่กูดูหน้าไม่ผิดเลยเนี่ยไอ้ดั้งเสมอตาดำงี้ต้องใช่
อะโธ่ ลักษณะอย่างนี้ไม่ใช่คนลาว
ไม่ใช่คนลาว
คนลาวอะไรจะมาหน้าแบนยังกับรองเท้าแตะ นี่
ผู้
นี่เขาเป็นคนหล่อนะเนี่ยนี่ถ้าเขาไม่มีหูเขาจะหล่อกว่านี้อีก
คนเฮียนะไม่มีหูหรอ
อ้าว
ไม่มีหูก็หำมาดิเฮ้ยไหนเอาหัวเยี่ยวให้มาดูหน่อยดิวะ
อะไร
ไอ้หัวไม่ใช่หำปะโถ
ชอบปลักปลำเพื่อนฝูงไปว่าเขา
เวรกรรมแท้ๆเลย
ผมไม่ชอบคนที่ไม่ค่อยยอมรับความจริง
อ้าวแล้วแกยอมรับความจริงหรือเปล่า
โอ้โหผมนี่ยอมรับความจริงทุกอย่าง
ยอมรับและยอมรับไหมว่าตัวเองเป็นลาว
ยอม
นะ แต่ลาวเขาเรียกลาวลืมสัญชาติ
มันเป็นยังไง
ลืมยังไง
ไม่ยอมพูดลาวเนาะ
อ๋อจริง
โอ้ไม่จำเป็นต้องพูดหรอกแค่มองหน้าเขาก็รู้แล้วว่าลาวน่ะ คนพ่อคนแม่โคตรเง่าสักหลาดลาวหมดเลย
เป็นลาวหมดเลย
ลาวทั้งบ้านเลย
แล้วจะมาเถียงกันทำไมก็ลาวเหมือนกันน่ะ
มันไม่ไม่เหมือนนะคนละลาวกัน
มันคนละลาวแบบไหน
ไอ้นั่นมันลาวบ้านนอกผมลาวกรุงเทพ
อะไรลาวบ้านนอกกับลาวกรุงเทพนี่มันไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกันการกินอยู่ไม่เหมือนกัน
มัน มันแตกต่างกันแบบไหน
เราบ้านนอกนี่กินข้าวเหนียวนะ
อ๋อลาวบ้านนอกกินข้าวเหนียว
ใช่
แล้วลาวกรุงเทพอ่ะ
กินอาหารจีน
กินอะไรอ่ะ
บ้าจัง
บะ
นั่นละโคตรพ่อโคตรแม่ข้าวเหนียวเลยนะฮะ
นะ ข้าวเหนียวป่ะล่ะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
จักแล้วเห็นมันมีหมูแล้วก็มีไหนบัวน้ำนะ
ในบัว
ไอ้สัตว์มีในบัวโอ้
กูก็คิดว่ามันเป็นข้าวเจ้าเด้อป่ะเลย
คุยกับบุรุษหนุ่มกางเกงยีนดีกว่า เป็นคนที่ไหนแน่
ใคร
อ้าวก็คุยกันอยู่สองคนไปถามใครอีกอะ
อ๋อมันมีหลายคนคุยซอก
เป็นคนที่ไหน
ผมคนตาย
นี่คนตาย
ครับ
ตายนานยัง
มาตายใส่แหละตายนี่
คนตาย
คนตาย
เอาเพราะว่าคนตายเนี่ย
บ้านอยู่ไหน
ผมคนนคร
นครศรีธรรมราช
นครปฐม
มันคนละตายกันแล้วมัน
ไม่ตายแต่เท
โยนครกี่ปี
สองปี
สองปี
นะ
ผมโยตั้งแปดปีเลยเว้นสักแปด
แต่ใคร
อะไรล่ะเต็ดเนี่ย
แต่ไม่ถึงว่าอีเดียวอีเดียวนิดนิดนิด
ผมย้ายแล้ว
ย้ายไปแถวไหนแล้ว
ย้ายไปอยุสตูล
โยสตูลกี่ปี
สามปี
โยควรกาลงตั้งหกปีเลยเม้นสักแตดหนึ่ง โอ้โห เจียว
ขี่ไม่ฮกขี่ลงคอหัน
หลาดมาอ่ะ
ผมย้ายแล้ว
ย้ายไปไหน
ย้ายไปอยุประดัง
โยปะดังกี่ปี
เซปี
ไปฆ่าข้องนี่ภาษีตั้งแปดปีเลยเม้นสักแตดหนึ่ง
ผมย้ายแล้ว
ย้ายไปไหน
ย้ายมาอยู่สงขลา
โยสงขลากี่ปี
เก้าปี
กูโยจะนะตั้งแปดปีเลยเม้นสักแตดหนึ่ง โอ๊กโอ๊กไอ้เป็ดนี่โอ๊ก
ตามเหลือเกินเว้ย
กูตามแล้วเป็นเน่กูอยู่เลย
ผมย้ายแล้ว
ย้ายไปแถวไหนลาวอะ
ย้ายไปติดคุก ตามไหมอ่ะตามไหมอะไรหัวดอ
แล้วมึงติดคุกกี่ปี
ไง ติดได้สี่วัน
เซ่วัน
เงื้อ
กูติดแปดวันละเมนสักแปดหนึ่ง โอ้
ตามอีกแล้วเว้ย
โหโห
ผมย้ายแล้ว
ย้ายไปแถวไหน
ย้ายไปตาย
แล้วมึงตายกี่ปีอะ
ตาม งา ตายก็ตาม
ตาม
ตายได้สิบวัน
สิบวัน
เงื้อ
กูตายหกวันละเมนสักแปดหนึ่ง
ผมย้ายแล้ว
ย้ายไปไหน
ย้ายไปแต่งงาน
แต่งกับใครอะ
ปลานี่
ปลานี่ไหน
แม่มึงไง
แล้วมึงแต่งกับแม่กูขี้ปี
ไง
มึงต้องเอาแม่กูนะ มันมันนี่เอาแม่กูเสียแล้ว
ยังจะมีแม่อีก
ฟักฝายนี่ใต้ปลอม
ใต้ปลอมแล้วใครคนใต้จริงๆ
ผมเนี่ยใต้แท้ๆเลยล่ะพ่อแม่อยู่ใต้เมื่อสุคน
อ่า มาอีกแล้ว
ไม่มีมือ
พ่อไงไม่ไงพ่อตู้แม่ตู้อยู่พุ่นเมื่อ
อ๋อ โอ้โห ยคนใต้บ้าอะไรมีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตู้แม่ตู้
คนใต้แท้ๆบ่เคยขี่ตัวไผได้เกิดมาเนี่ย
นั่นมีขี้ตัว
เขาบอกว่าขี่ตัวแล้วตายตกนรก
คนใต้จริงๆเหรอ
คนใต้แท้ๆคนใต้สังเกตง่าย
สังเกตได้ยังไง
ผิวจะออกค่ำๆ
เออ
มันอยู่ใกล้ทะเลลมทะเลน่ะนะ
เออ
จะออกค่ำๆดำๆหูดังจะโด่งๆ
นั่นคนใต้มีหูดังนี่
มุกมุกมุก
มุก
มุกมุกพอมุกแมง
คนใต้จริงๆอยู่ตำบลอะไร
คนใต้แท้ๆต้นเหลียง
ต้นเหลืองนครศรีธรรมราชอยู่ตำบล
ต้นเหลียง
อำเภอ
อำเภอเมียง
จังหวัด
ขอนแก่นพุ่นล่ะ
มันไต่ได้จังไหนมันสิไต่ได้จังไหนล่ะวะ
เอ้ามันก็ใต้อุดรลงมาทั้งพี่เด้
สีแม่งก็บอกก็บอกว่าไต่หนองคายลงมา
อันนี้อันนี้คนคนคนใต้
คนใต้
อันนี้คนอีสาน
แมน
ผมคนภาคกลาง
คนกรุงเทพ
ยังไม่ยอมรับอีกดูสิ
ผมน้อยใจโคตรเง่าสักราชผมทำไมต้องย้ายไปอยู่ขอนแก่น ผมไม่เข้าใจ
ย้ายไปอยู่
คนกรุงเทพ
เฮ้ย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 
อะไร
คุณคุณหน้าไว้คนนี้
ใครอ่ะ
ไหนหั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 นซ้ายนี่ดาดากูจำได้แล้ว
ใครวะ
ไอ้นี่แหละที่ข่มขืนศพ
เสือ
ใช่เลยนะทิศสมัย
เฮ้ยทำไมผมมันยาวไวจังวะ
คุณน่ะพูดกันไปคุณน่ะพูดกันไป
ใช่
วิดีโอได้ออกทั่วประเทศเลยคุณพูดกันไป
ใช่
ใครล่ะจะข่มขืนศพ
แน่นอน
ทุเรศ
กี่ครั้งล่ะ
ไม่สอง
ไม่สอง
อย่าไปพูดอย่างนั้นผมเสียหายขนาดไหนคุณ
เสียหายอับอายเสียถึงบรรพบุรุษเป็นมนุษย์ได้ยังไงไปข่มขืนศพ
เป็นไปไม่ได้
ทุเรศ
ทุเรศ
ไอ้เฉินมึงก็พูดไปได้
รูปหล่อๆอย่างนี้จะไปข่มขืนศพทำไม
ใช่ระดับคนมีฐานะไปหาว่าข่มเขาข่มขืนศพ
ครับ
มันดิ้นไหมวะ
ดิ้นหน่อย
อะไรศพยังดิ้นอีก
ฝาโลงแม่งดิ้น
ไม่เคยไม่เคยยุ่งเลย
ไม่เคยยุ่งเลย
ไม่สนใจเลย
ไม่ศพ
และอีกสองคนที่หนีไปนี่ใครล่ะ
เพื่อนกันเอง
ถามจริงๆถามจริงๆศพนี่ฝืดไหม
หูขี่ อุ้ยเสียหาย
ดูมันดูมันพูดกันไปได้ มาถามได้ไงศพฝืดไหมไอ้ควายก่อนเขาจะลงไปในโรงอ่ะเขาเอาน้ำมันหมูทาเลย
ตัวร้ายนักหาเนี่ย
โอ้ยเวรกรรมโน่นโน่นคนใต้
คนใต้
อันนี้คนอีสาน
อีสานทั้งคู่เลย
อ่าแล้วพี่หนุ่มคนที่ไหน
อ๋อผมคน
ภาคไหน
ภาคหนัง
ภาค
ผมภาคหนังนี่แจ๋วมากเลยเสียงผม
ง่าย
อะไรวะ
ไม่ได้เกี่ยวคือหมายความว่าต้นกำเนิดเกิดการแบบหลุดจากท้องแม่บุดออกมาเลยอ่ะ
อ๋อบุดมาเลยจำความได้ที่เกิดที่เหนือ
อ๋อคนเหนือ
คนเหนือ
เอ้าคนเหนือคนเหนือนี่ขาวเนาะ
ขาวก้า
อ้าวแล้วอีนอกทำไมเขียวปีอะน่ะ
อีน้องทำไร่กาแฟนะ ไร่กาแฟนะ
ไอ้เหี้ยนี่ปัญญาอ่อนหรือเปล่าวะ ก็เหนียแต่แต่ห
เนาะ
ก็เดี๋ยวจะแต่ละเจ้า
ล่ะกา โอ้ยก็เหนียนี่หน้าฮักกันเนาะ
หน้าฮักกันเนาะ
โอ้ยก็เหนียมีหูด้วยเว้ย
มีกันหรือเปล่าเนี่ย
ลาวก็มีบักปอบมึงเอ
มีกันห้มดเหรอ
ย
มีกันหมดเลยตลก
ว่าวซะใจหายแวบเลยกู
โอ้ยแล้วข้างล่างนั่งคลำหูกันเป็นแถว <laughs> นึกว่าหูหายแล้วนะ
คุณถามทำไมว่าภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานคุณถามทำไม
ผมสงสัยคือผมเป็นคนภาคกลางผมไม่ค่อยเข้าใจศัพท์ภาษาแต่ละภาค
อ๋อ
เดี๋ยวจะให้พวกแกสามคนสี่คนเนี่ยนะ
อืม
ตอบแบบภาคใครภาคมัน
โอเคโอเค
ผมจะถามเป็นศัพท์ภาษาทางภาคกลาง
อ่า
ให้พวกแกสามคน อะไรวะ คนกรุงเทพไปยืนเหล่อะไร <laughs> เอาแต่จริงๆนะไอ้หยองเนี่ยนะ ดูยังไงกูดูมาหลายวันแล้วนะ
อ่า
แต่ถ้ามึงมึงไม่มีหูมึงหล่อจริงๆเลยไอ้หยองเอา
หมายนี่จะให้กูถาม
ตัดตัดหูออกได้ตัดหูออก
มึงไปยืน
คุณอยากจะถามอะไร
ไปยืนหลบตรงโน้นอะไรเฮียทำให้กูหมองไปด้วย
ผม
คุณอยากจะถามศัพท์ภาษาอะไรเพราะว่าภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานเนี่ยบางอย่างเขาเรียกไม่เหมือนกันคุณข้องใจอะไรคุณถามพวกผมได้เลย
ผมถามแบบภาคกลางให้แกสามคนตอบกันแบบภาคใครภาคมันเลยนะ
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหไอ้เหี้ย
ดีนะมันยังมีต่อนอยู่หน่อยรับไอ้ไอ้แว่นตาได้นะโอเคโอเคยืนแอคอยู่ตรงนั้นเลยโอเคอย่าให้บังอ่าเอสทีจี้เส้นเขานะอย่าบังนะเออนั่งลงลูกนั่งลงเออ
ไอ้ เออ เออ
อันนี้ว่าง่ายเนี่ยเนาะ
ไอ้สัตว์แม่งถ้าเกิดมันไม่มีหูมันใส่แว่นมันยิ่งหล่อนะน่ะ
<laughs>
อะไรอ่ะ มันไม่เกี่ยวกัน
โอเค
อ่ะ ผม <laughs> ผมจะถามแบบภาคกลาง
อืม
คือผลไม้ชนิดหนึ่งภาคกลางเขาเรียกมะละกอ
มะละกอ
ภาคใต้เขาเรียกอะไร
ลูกลอกกอ
และภาคเหนือ
มะกล้วยเต้
ภาคอีสาน
บักฮุง
อันนี้เข้าใจง่ายกว่าเขานะฮะเข้าใจง่าย
โอ้มีบักมาเป็นแถวกันหมดเลยนะ
อืมอืมอืม
และอย่างภาคกลางเขาเรียกน้อยหนา
อืม
ภาคใต้เรียกอะไร
บักเขียบ
อ่า
เอ้ย เอ้ยอะไร อะไร
มึงเอาบักเขียบกูมาสแต็กแล้วบ่
ภาคใต้ไม่มีบักเขียบ
บักเขียบนั้นมันของกู
ของอีสานเขา
เห็นเมียกูสอนว่าบัก
โอ้
เห็นเมียกูสอน
เห็นเมียกูสอนอีกแล้ว
พูดอะไรไม่เคยถูก เห็นเมียกูสอน
อ่า
และอย่างภาคกลางเขาเรียกฟักทอง
อืม
ภาคใต้เขาเรียกอะไร
ลูกน้ำเต้า
ภาคเหนือ
บักฟักแก้ว
ภาคอีสาน
บักอือ
อาจจะเหม็นกว่าเขาหน่อยนะฮะอาจจะเหม็นกว่าเขาหน่อย
มันบ่แม่นขี่นะบักปอม
เดี๋ยวนะอ๋อ
และอย่างภาคกลางเขาบอกตอนเช้า
ตอนเช้า
ภาคใต้เรียก
หัวชาว
ภาคเหนือ
ตอนเช้าอะนะ
ภาคอีสาน
ยามมือเช้าอะนะ
ไม่ต้องมาเศร้าตามกูภาคใครภาคมันสำเนียงใครเมียงมัน
เออ และอย่างภาคกลางเขาบอกตอนเย็น
อืม
ภาคใต้
ว่ามุงมิง
ภาคเหนือ
ตะวันชิงพลบ
เฮ้ยเฮ้ยใช่เหรอ
เพราะของเขาแหละไม่ยอมแพ้ใครหรอก
แล้วภาคอีสาน
ยามมือแรง
อืม และอย่างภาคกลางเขาบอกว่าไปดูหนังภาคใต้จะเรียกอะไร
ไปแล่หนัง
ภาคเหนือ
ไปพ่อหนังมาเจ้าสองเรื่องควบเลยของ เอส ที วิดีโอวันนั้นไปพ่อหนังนะโอ้ฉายดีขนาดหนังชัดแจ๋วเลย บางบางอันก็หัวลงบางอันก็หัวกันทะลุไปจอตอนนี้ดีแต่แต่ของ เอส ที เนี่ยผมชอบขนาดเลยบอกหัวอันอย่างดูพออะไรก็มักขนาดเพราะว่าหนังจีนหนังไทยหนังฝรั่งของ เอส ที ก็เจ้าเช่าตลอดเลยบอกเคยสนใจอันอย่างเลยอุ้ย อันอย่าง
เขาถามไม่หยังว่างหันน่ะ
ถามอะไร
ถามว่าไปดูหนัง
อ๋อไปพอหนัง
ก็คำเดียวน่ะสีแมงไปทะเงา
แล้วภาคอีสาน
อีหยังละกูลืมเลย
ไปดูหนัง
อ๋อไปเบิงหนัง
อืม
และอย่างภาคกลางเขาบอกอร่อยภาคใต้
ร้อยจังหู
ฮะ
อ้าวแดกหูตัวเองก็มึงอ่ะ
ไงเนี่ย
ใครมากินหูตัวเองมาถึงว่าร้อยจริงๆ
อ๋อ
ร้อยจริงๆแล้วภาคเหนือ
อะไรนะ
อร่อย
ลำแต่แต่เลยลำแต่แต่เลยอาหารที่มาริคิงบอกเชื่อแล้วไปลองไปกินดู ลองไปตามดูลำก๋วยเตี๋ยวปู้บอกว่างวังปลาลาบะเตอมันมีทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ยชั้นอาหารชั้นล่างเพิ่น มาริคิง เพิ่นลำยังไง
เขาถามไม่ยังล่ะ
ถามอะไรเขาล่ะ
อร่อย
ลำ
คำเดียวละ ว้าวเงาเดี๋ยวกูก็ลืมอีกบ้าเนี่ย
และภาคอีสาน
แซ่บแซ่บ
นั่นมึงยังมีสองแซบเลยอ่ะ
อร่อยมากๆ
อ๋อ
และอย่างภาคกลาง
อืม
มีผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่งนะ
เออ
เข้าไปในโรงแรม
เอาละ
ยังไม่ได้เอา เข้าไปในโรงแรมไปนอนกันอยู่ในห้องสองต่อสอง
ครับ เอาละ
ล็อกประตูแล้วคล้องโซ่อย่างดี
อือหือ
เสื้อผ้าไม่ใส่นุ่งผ้าเช็ดตัวนอนกันอยู่บนเตียงเขาเข้าไปทำอะไรกัน ภาคใต้ตอบก่อน
กูรู้ว่ามึงคิดอะไรอยู่ มึงต้องคิดเหมือนกูคิด
แล้วเขาเข้าไปทำอะไร
เขาดับไฟไหม
แล้วแต่คนบางคนก็ชอบเปิดบางคนก็ชอบดับ
เขามองกระจกข้างบนหรือเปล่า
มีชำเลืองชำเลือง
ชัด
เข้าไปทำอะไร
เข้าไปนวมกัน
แล้วภาคเหนือ
ชิงร้อยชิงล้านไม่ตอบ ไม่ตอบ
มาดิ
มันน่าเกลียดนะภาคเหนือมันมันมันมากมันนั่นอะไรนะ
มันมันจะมาน่าเกลียดได้ยังไงผู้หญิงกับผู้ชายคู่นั้นเขาเข้าไปทำอะไรกัน
ในโรงแรมด้วย
เอ
เปิ้นปลากันไม่ยะกันเหรอเนาะ
อยะอะไร
ยะงานยะการเหรอเนิบเนิบอะไรอย่างเงี้ย
ยะยังไงวะ
นะ สงสัยมันบอกเคยยะเนาะ ยังงานยะการกันน่ะ
ยะงานยะงานหาอะไรไปยะในโรงแรมยะบริษัท
เปิ้ลมีวิธียะของเปิ้ลน่ะ
มันยะอะไรยังไงอ่ะ
อยากฮู้ก่อน
อยาก
ถามภาคอีสานแล้วจะชัดเลย กบว
ผู้หญิง
กบวจะตัดแล้วไม่ตัดไอ้ตรงคำนี่แหละ
ไม่ตัดเดี๋ยวนี้เขาเปิด
เปิด
เต็มที่ใจเขากว้างพอ
อือ อือ
ผู้หญิงกับผู้ชายคู่นั้นเขาเข้าไปทำอะไรกันภาคอีสาน
ภาคอีสานตอบ
เขาเข้าไปทำอะไรกัน
มันบ่มีอย่างสิถามเลยเลยนี่
ก็อยากจะรู้อ่ะ ผู้หญิงกับผู้ชายคู่นั้นเขาเข้าไปทำอะไรกัน
ข้ามข้าม
ข้ามไหนอ่ะถึงแกแล้ว
มาบักเรา
สีแมงของยากยากให้กู
เอา
เอาซะแล้ว เขาเข้าไปทำอะไรกันผู้หญิงกับผู้ชายคู่นั้น
ไปในโรงแรมบ่
อ่า
เออ
เขากินรีโพกันบ่ล่ะ
ไม่รู้อ่ะเขาจะกินอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
กินไข่ดิบกับสไปร์
อ่า ก็บ่มีหยังดอก
แล้วก็เข้าไปทำอะไรกัน
ไปสีกันนะบ้า
<laughs>